หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 36 พันตรีโรเจอร์ละสายตาจากกล้องเล็งเพ่งสายตาฝ่าความมืดมองหน้าคนพูดเพื่อดูให้รู้ว่าที่พูดออกมานั้นพูดเอาจริงหรือเพียงพูดเล่นๆเพื่อผ่อนคลายความเครียดหรือเพื่อให้เกิดไอเดียใหม่ตามวิสัยแต่มองแล้วไม่พบอะไรจึงต้องถาม คุณจะเล่นยังไงคุณพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยพูดจริงสิครับเมเจอร์เรื่องคอขาดบาดตายแบบนี้พูดเล่นได้ไงก็เรียกฮิวอี้มาที่นี่สักลำหรือสองลำทำการยิงลงใส่เป้าหมายเนี่ยแล้วเราก็ถือโอกาสสวมรอยซัดซะเลยแบบนี้ผมคิดว่ามันคงไม่คิดเป็นการกระทำของเราหรอกแต่มันต้องคิดเป็นฝีมือของดอร์กันเนอร์แทน พลันพันตรีโรเจอร์ก็ต้องรีบเอามือปิดปากตัวเองเพราะเกือบเผลอร้องอุทานออกมาแววตาวาวโรดมองเห็นแผนการพรางตัวเองของนักรบปีศาจได้อย่างกระจ่างแจ่ม โอเค ผมเห็นด้วยงั้นผมเรียกฮิวอี้เดี๋ยวนี้เลยนะสองเครื่องนั่นแหละ นายทหารยุทธการกระซิบกระซาบกรอกเสียงลงบนไอคอมในขณะที่จ่าดาวเหนือยังสารวนอยู่กับภาพในกล้องเล็งกระทั่งการเรียกหอสำเร็จอีก3นาที on target ทำไมนานจังระยะทางแค่นี้เองนักบินต้องรอให้T-28ผ่านเส้นทางบินเที่ยวใต้ไปเหนือก่อนไม่งั้นชนกันชนได้ไงใช้ความสูงคนละระดับอยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะสิความสูงทุกระดับมีเครื่องของเราประจำการบินอยู่ก่อนแล้วT-28ตอนแรกบินอยู่นอกพื้นที่พอเข้ามาก็เลยต้องใช้ระดับของฮิวอี้แล้วฮิวอี้ก็ถอยห่างมาหาเราไม่เป็นไรเวลาเหลือเฟือเมเจอร์หมายหัวได้คนยืนพิงต้นไม้ทางขวานั่นนะผมจะเอาไอ้คนนั่งถัดมาทางตรงกันข้ามผมว่าไอ้สองคนนี้คนใดคนหนึ่งต้องเป็นเหงียนสั่งเจ้าแน่เลยโอเคผมเห็นละไล่คนที่กำลังพูดวิทยุนั่นแหละเอาต่อเลยไหมแน่นอนงั้นเมเจอร์รับไปก็แล้วกันเดี๋ยวผมเอาไอ้คนนั่งบนปากหลุมนั่นเอง สองมือสังหารแบ่งสรรปันส่วนเป้าหมายร่างคนกันอย่างง่ายๆใครนึกชอบคนไหนเอาคนนั้นชนิดไม่ต้องเกี่ยงงอนกันหรือแลกเปลี่ยนเลือกง่ายเลือกยากให้เป็นที่จุกจิกกวนใจ เวลา3นาทีตรงตามกำหนดหลังจากเสียงที่28ทั้ง4เครื่องบินเรียงลำดับจากใต้มุ่งขึ้นสู่เหนือผ่านที่ตั้งกองพันทหารราบโจมตีหลัก119ไปแล้วเสียงโรเตอร์ตัดอากาศดังพับพับพับสนั่นหวั่นไหวนักบินตรวจสอบพิกัดฝ่ายเดียวกันทั้งพื้นดินจากจอเรดาร์แล้วสอบถามทิศทางและตำแหน่ง โอเคบุสก้าจากพิกัดผมไปทาง 12 นาฬิการะยะตั้งแต่300 เมตรขึ้นไปคุณทำการยิงได้เลยไม่ต้องรอคำสั่งอีกโอเคแซมสันเดี๋ยวผมจัดการเที่ยวบินแรกนี้เลย นักบินฮิวอี้ลดความสูงจากระดับ 7,000 ฟุตลงมาจนถึงระดับยอดไม้เพื่อใส่บางวิธีการยิงของแซม7และเพื่อความแม่นยำแน่นอนต่อเป้าหมายเสียงเครื่องยนต์เสียงโรเตอร์เสียงสายลมพัดแรงจัดดังสนั่นหวั่นไหวเมื่อเฮลิคอปเตอร์2เครื่องปฏิบัติการพร้อมกันระยะห่างซึ่งกันและกันไม่ถึง100 เมตรบัดดลนั้นเสียงแผดคำรามของปืนกล M60 ชนิดติดตั้งบนอากาศยานควบคุมการทำงานด้วยระบบโซลินอยด์ก็เริ่มสาดกระสุนลงสู่พื้นล่าง ปริมาณการยิง 650 นัดต่อนาทีต่อกระบอกฮิวอี้ติดปืนกลเครื่องละ2กระบอกระดมสาดกระสุนลงใส่เป้าหมายอย่างเมามัน กระสุนส่องวิถีสว่างวาบเป็นทางนำขบวนกระสุนหัวธรรมดาแหวกลอดกิ่งไม้ใบหนา กระทบสรรพสิ่งนานาบนพื้นดินปลิวว่อนฟุ้งกระจายไปทั่ว ทหารเวียดนามเหนือชุดประจำบก.ด้านลบคาดไม่ถึงว่าเครื่องบินจำนวนมากมายบินเกลื่อนท้องฟ้าขณะนี้จะมีเครื่องใดเครื่องหนึ่งจู่โจมเข้ามาต่างพากันโผล่เข้าหาแหล่งกำบังกลิ้งตัวลงหลุมทั้งที่ขุดเสร็จแล้วและเพิ่งเป็นรูปเป็นร่างโคนไม้ต้นเดียวคน 4-5 คนเข้าไปแอบอาศัยหลุมเล็กๆตื้นๆคน3คนกระโดดลงไปไม่พอบังร่างสภาพทั้งหลายในกล้องเล็งแลดูสับสนแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรสองมือสังหารไม่ใส่ใจกดไกส่งกระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตรผ่านกระบอกเก็บเสียงเข้าใส่ร่างเป้าหมายที่ได้รับการแบ่งสรรปันส่วนไว้ก่อนแล้ว เสียงฮิวอี้เสียงปืนกลอากาศเสียงเครื่องบินจากแหล่งอื่นกลบเสียงร้องของคนจนสิ้นไอ้แก้วดวงขาดถูกกระสุนหัวระเบิดจับเข้าส่วนหน้าของร่างกายอย่างแม่นยำงวดแรก4คนซ้อน M203 XMA1 ใช้เวลาเพียงชั่วพริบตาเดียวหลังจากการยิงชุดแรกกากบาททาบร่างไอ้คนถัดไปเรียบร้อยมือสังหารกดไกซ้ำโดยไม่คำนึงว่านั่นคืออวัยวะส่วนไหนจุดตายหรือจุดพิการไอ้แก้วถึงกับดิ้นพลาดพลาดเมื่อความเจ็บปวดและลึกถึงขั้วหัวใจภายใต้แสงสว่างจากส่วนส่องวิถีจำนวนมากทหารเวียดนามเหนือเริ่มประจักษ์กับความตายเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนข้างๆแม้ไม่ชัดเจนอย่างกลางวันแสกๆแต่ก็พอมองความหมายของมันออกต่างพากันย้ายแหล่งกำบังใหม่จากพื้นราบในหลุมซอกไม้พุ่มซึ่งล้วนไม่มีสิ่งกำบังเบื้องบนเข้าไปซุกตามโคนไม้ใหญ่โดยหารู้ไม่ว่านั่นคือการนำร่างทางล่างเข้ามาอยู่ในกากบาทกล้องเล็งอย่างช่วยไม่ได้มือสังหารเกิดความพอใจเป็นอย่างยิ่งไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่าสถานการณ์จะกำหนดให้เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงมาเป็นอย่างนี้กลั้นอกกลั้นใจบรรจงลั่นไกเข้าใส่ทันที ทหารเวียดนามเหนือถึงกับม้วนตัวสะดุ้งเฮือกชักดิ้นชักงอแหกปากร้องลั่นเพื่อนคนข้างๆตกใจตะลึงทำอะไรไม่ถูกอยากช่วยเหลือแต่ยังไม่ได้ช่วยอยากโผหนีแต่ยังไม่ทันได้หนี ยังไม่ทันหายจากอาการตะลึงไอ้แก้วอีก4คนต้องมีอาการม้วนเสือตามเพื่อนลงนรกไปเสียแล้วชั่วเวลากระพริบตาไม่กี่ครั้งท่ามกลางการกระหน่ำยิงของฮิวอี้เวียดนามเหนือดาวดิ้นไปแล้วก็10คนและยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดยั้งอยู่เพียงเท่านั้นเมื่อมือสังหารเร่งวาดกากบาทกล้องเล็งเข้าใส่ตามไปอย่างกระชั้นชิดเล็งแล้วกดไกกดไกแล้วเล็งเล็งแล้วกดไกกดไกแล้วเล็งหมุนเวียนไปอย่างนั้นร่างของคนคนแล้วคนเล่าทั้งที่อยู่ใกล้กันหรืออยู่ไกลออกไปไม่จำกัดว่าหมอบสูงหมอบต่ำเมื่อถึงคิวตายก็ต้องตายไม่มีสิทธิ์ต่อรอง เมเจอร์เป้าหมายหายหมดแล้วสั่งบูสก้ากลับไปได้แล้วเพิ่งยิงได้เที่ยวเดียวเองนะแค่นี้เกินพอแล้วครับไอ้แก้วมันหลบอยู่หลังต้นไม้เราให้บูสก้าบินต่อไปพลางเสียงให้เราโอบเข้าด้านหลังเล่นงานมาอีกได้ไม่ใช่เหรอเสียเวลาครับเมเจอร์สั่งบูสก้าเลยครับเวลามีน้อยเดี๋ยวผมจัดการเอง พันตรีโรเจอร์ไม่เข้าใจและอ่านแผนการของนักรบปีศาจไม่ออกแต่เชื่อ 100% ว่าเขาต้องมีลูกเล่นใหม่ที่ร้ายพอๆกันหรืออาจจะร้ายกว่านี้แน่เมื่อเขาบอกไม่มีเวลาจึงจำเป็นต้องรับปฏิบัติไปก่อนแล้วคอยดูว่าวิธีการจัดการนั้นจะเป็นอย่างไร อาการท่าทางของนักรบปีศาจยังอยู่ในลักษณะเดิม M203 กระบอกนั้นยังจ้องนิ่งตรงเข้าหาเป้าหมายไม่เปลี่ยนแปลงแต่วิเคราะห์ไม่ออกว่าเขากำลังจะเล่นอะไร เสียงฮิวอี้เริ่มแผ่วลงด้วยระยะทางที่ห่างออกไปคงเหลือแต่เสียงที่28กับนาปาล์มคำรามสนั่นห่างไปทางตะวันตก6กิโลเมตรจ่าดาวเหนือเริ่มดำเนินแผนการต่อ กระสุนในแม็กเดิมยิงไปแล้วราว10นัดจากอัตราเต็ม30นัดนักรบรับจ้างเริ่มเล็งจากซ้ายสุดของขอบเป้าหมายวาดลำกล้องมาขวาช้าๆพร้อมกับกดไกส่งกระสุนเข้าใส่การเล็งไม่ประณีตเท่าใดนักการเลือกเป้าหมายไม่เฉพาะเจาะจงดูไม่ออกเลยว่าเขากำลังยิงอะไร พันตรีอเมริกันตัดสินใจใช้กล้องบนหลังปืนตัวเองส่องสำรวจแล้วก็ยิ่งแปลกใจหนักขึ้นไปอีกเพราะไม่ปรากฏความสูญเสียใดๆจากกลุ่มทหารเวียดนามเหนือนั้นเลยแม้แต่คนเดียวลดปืนลงมาเตรียมสอบถามครั้นเห็นว่ากำลังเปลี่ยนแมกกาซีนกระสุนอันใหม่จึงยั้งไว้ก่อน การยิงในแม็กที่2เริ่มขึ้นทันทีคราวนี้ลำกล้องวาดจากขวามาซ้ายระยะยิงใกล้กว่าเดิมความเร็วในการปล่อยกระสุนมากขึ้นแต่ความแน่นอนมั่นคงยังเหมือนเดิมพลันเสียงแหกปากร้องของคนก็ดังขึ้นพันตรีโรเจอร์รีบยกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วตรวจสอบเหตุการณ์ด้วยกล้องเล็งทันทีพระเจ้าช่วยภาพปรากฏเป็นทหารเวียดนามเหนือหลายสิบคนกำลังกระเสือกกระสนออกมาจากแหล่งกำบังสองมือกุมลำคอโซซัสโซเซไร้เรี่ยวแรงยันกายล้มคว่ำล้มหงายเกือกล่างไปตามพื้น นอสตา กระสุนแก๊สพิษคุณใช้มัน พันตรีอเมริกันถึงกับคลางแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่านี่คือการตัดสินใจชนิดที่เรียกว่าเหนือกว่าความเด็ดขาดโดยไม่มีการบอกกล่าวให้รู้ล่วงหน้าแม้แต่น้อยกระทั่งกระสุนนัดสุดท้ายหลุดจากปากลำกล้องไปแล้วไปกันได้แล้วครับเมเจอร์ก่อนที่ลมจะพัดความตายเข้ามาหาเรา นอสตาคุณใช้กระสุนแก๊สพิษคุณไม่สวมหน้ากากเอาหน้าอย่าพล่ามอยู่เลยไปกันได้แล้วเร็วนักรบรับจ้างพูดจบก็ออกวิ่งนำทันทีพันตรีโรเจอร์เห็นดังนั้นก็อยู่ไม่ได้ต้องตามไปบ้างเส้นทางย้อนกลับทางเดิมช่วยให้มั่นใจในความปลอดภัยค่อนข้างสูงทั้งสองสวมวิญญาณนักวิ่ง speed ความเร็วฝ่าความมืดยังไม่คิดชีวิตคิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้ามีข้าศึกขวางหน้าอาจพอสู้กันได้เพราะมองเห็นตัวแต่มฤตยูจากสารพิษนั้นสุดปัญญาจะรับไหวกระทั่งผ่านมาได้ระยะทางกว่า500เมตรทั้งสองหายใจหอบแฮกๆด้วยความเหนื่อย ปลอดภัยแล้วเมเยอร์นอสตาทำไมคุณไม่ใช้เสียแต่แรกเลยล่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็ไม่รู้ด้วยเพราะอะไรถ้าเราใช้แต่แรกลมจากโรเตอร์ตีแก๊สเข้าหาเราสิครับ จริงด้วยรู้งี้ไม่ต้องเรียกฮิวอี้มาเสี่ยงก็ดีเราจัดการของเราเองก็ได้ถ้าแบบนั้นมันก็ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์อีกแล้วครับก็เราเปิดเผยตัวเราโดยไม่จำเป็นซะอีกถ้างั้นแบบเนี้ยเวียดนามเหนือก็ยังคิดว่าเป็นฝีมือของฮิวอี้สิก็ใช่สิครับถ้ามีคนรอดชีวิตมีโอกาสได้คิดเหมือนคนอื่นนะ จริงด้วยแต่งานเนี้ยผมว่าไม่มีใครรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว จ่าดาวเหนือไม่ออกความเห็น ลดความเร็วเดินลงเล็กน้อยหลังจากค่อยหายเหนื่อยลงเราใช้กล้องเล็งบนหลังปืนส่องตรวจพื้นที่สงสัยข้างหน้าในระยะ100 เมตรก่อนยกวิทยุขึ้นจากซอกอกเราเรียกไปหาจ่ายุทธพงศ์ ยุทธพงศ์ซาลูน เรียกสั้นๆง่ายๆเหมือนนั่งคุยกันบนความพร้อมของอุปกรณ์ชั้นยอดนั้นไม่มีคำว่าขัดข้องให้หงุดหงิดใจแม้แต่น้อยสิ้นเสียงเรียกไม่ถึงอึดใจเสียงตอบก็มีมา ครับพี่ ไอ้พันเอกเหงียนสั่งเจ้าเรียบร้อยแล้วนะเว้ยบนเนินฐานยิงเป็นไงบ้างโอ้โหพี่ทำได้ไงอ่ะไม่เร็วจังอ่ะอย่าเพิ่งถามไม่มีเวลาเรื่องฐานยิงเป็นไงบ้างเรียบร้อยครับพี่ landing ได้เลยพื้นฐานยิงค่อนข้างราบเรียบดินแข็งยอดเนินโล้นมีแต่ไม้พุ่มเตี้ยๆแค่หัวเข่าอ่ะกับพื้นหญ้าสามารถทำการยิงได้รอบตัวเลยพี่การวางป้องกันรอบตัวตอนนี้พวกผม6คนแยกเดี่ยววางตัวเป็นแนวรอบฐานยิงระยะห่าง200 เมตรทุกจุดตรวจการดีครับพี่